สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุคู่สุคนเนาะที่เขามาหับส้ม น้องเนยขึ้นมาแต่เฮิงแล้วบ่น้องเนยนะ น้องเนยเพิ่นลงไปนอนน้ำแม่เพิ่นเมื่อคืนนี้เหลือแต่น้องนัชชานอนน้ำพี่น้องเอ้ย นอนน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่น เบิ่ง ครึ้มลมมาจากมื้อนี้นะ เบิ่งก่อนขี้ฟ้าพี่น้องยังมืดเด้อคืออยู่ ไก่แม่ลูกอ่อนมันเนาะ แม่นี่ลูกหลายขนาดเลย เอาผ้ามานำเนยมากล้วยสุกแล้วเป็ดสิกินเบิดเลย ขึ้นเอาผ้ามานำลูก เถอะไฟเหียงนี่ทำงานโอ้บ่นี่ หนักสุดใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเตรียมไปถ้ามีลมนี่พอดาวสิ ปล่อยว่าวว่าว นี่ ซื้อไว้แล้วกันเสื่องไว้อยู่บ่รถผู้ใดย่านเมียเห็น
เชือกวาว
เออ เอาเงินไปใช้มา ปกติเฮาสิฮู้เด้ว่าเงินเพิ่น เหลือเท่าใดหั้นนะ
มาซื้อนี่ ซื้อเนี่ย นี่นะนี่นะ
กับซื้อหยังแหน่แล้วบ่ฮู้เพิ่น
นั่นมันกล้วยสุกบ่
กับซื้อได้ขาวบ่หรือหยังไปพี่มาพี่ น้องน้อยยังนอนอยู่ป่ะลุงเอ้ย
ถ้ากำลังสิเขียนหนังสือ เราก็ยังสิเอาปึกออกมาเราก็ยังมัดผมมา ผมบ่ได้หนีผมจะหนี เอ้าพอได้เอาของหนักบ่ ใส่กระบุด
อ๋อ อู้เป็ดแหบแล้วสู เชอะเชอะ ดอกงิ้วพี่น้องว่าอัน เอาไปจิ้มน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกปลาร้าอร่อยนะ
อันนี้นะ
นี่นะดอกงิ้วนี่ขอบคุณค่ะที่บอกหนู ไว้มีโอกาสหนูสิทำกินเด้อพี่เด้อ เป็ดกินหมดหรือยัง
ยังไม่ถึง
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเนยไม่นำเขาไปนำ
เดี๋ยวฝากเด้อ ไปนำ บอกเดี๋ยวมันคือหา ตัดตะกี้มันเด้
มันเอ็ด
ตัวนี้ตัดตัวนี้
เออตัดคือกันตัวนี้ก็ บ่เนยตัดอันนี้ก่อนติ
เป็ดมันยังตัดถึง
จิ้นเอาก่อน
เป็ดยังกินไม่ถึง
ตัดติดต่อกันขนาดเลยพี่น้องอานาชามาจับ แล้วเนยเป็นผู้ตัดแล้วเป็นผู้หับ น้องเนยเป็นผู้ตัด
ติดก่อนชินะ
อย่าให้มันตกเด้ นาชาหับเด้อ
โอ้ยบุแดกบุแดกบุแดกมันมาจากไสวะ หับเอาเด้อบัดเดียวเด้อ
อันหนึ่งสองสามเออ
โอ้ยอันนี้ก็ได้ เออบุแดกกา
คันหนึ่งเนยหืนน่ะบาทเดียวดอก โอ้ย
ปากกระลุดด้วย
เนยตัดเหงามันเนย
นี่ โอ้ยพันกูถึง พันถึงนั่นจ้ะ นั่น
ตัดเหงามันเอาไว้ให้เป็ดกิน
ไม่ลอยกระทงแน่เนาะ ไม่ลอยกระทงได้เด้อ
แล้วเป็ดมาแหบกินได้นี่ เอามากล้วย
โอ้ยยะ
ข้าเครื่องบวก ป้าวันนี้แล้วเนี่ยเอามากล้วยนะ อันนี้หับน้ำเสียออก สวนกล้วย เอาไว้ทั้งซานเด้อมันจีย่อยวูนซานผู้ เอากระซ้ำใหญ่นะงุ้มไว้โลดแจนไก่มันเจาะ เป็ดกาบกาบ
อาบน้ำที่ครู ตักตักตักเลยบอก
ปล่อยงัวยามเสาพี่น้องเอ้ย คึมลมหรือคึมยังนี่เนาะพี่น้องผู้
ตะกี้ฝนตก
แต่ว่าอากาศก็เย็นๆอยู่ น้องเนยนอนอยู่ไสเมื่อคืนนี่นะ
นอนเถียง
นอนเทิงเทียงหรอบ่
ยัง
ยังบ่ทันได้นอนว่าไผนอนสะนอนอยู่เทิงเทียงนะ
ไม่ได้
แม่นาย
เฮาไม่เฮาก็แม่ นอนดุม เห็ดบ้างแหละ
ดาวฮอดไซเลย ฮอดขันได้เลยเนย
ลากเลยเด้
ปูแป้นเรียบร้อยแล้ว ขามนี้ก็ได้ โอ้สะออนหูกบเนาะพี่น้องผู้
ต่อคุดไม่ได้
ขุดไม่ได้จ้าอนุรักษ์ไว้ <laughs> อนุรักษ์และหักษาไว้ ไว้กินนั่น กินลูกหวก
มันบก นะ
เขาเยื่องกันเท่านั้นยามคืน
เจ้าเป็ดจ๋า ร้องไห้หรือเปล่าจ๊ะ
เพื่องมะนาวเป็ดกิน
เจ้าเป็ดจ๋าร้องไห้ เป็ดจ๋าเจ้าเป็ดจ๋าน่ารักดีบุ้ย
เมื่อจะถึงบ่มีเขา เปิดกะติเลยเปิดหัวออกติ
มาเบิกบักกะลิมันสิออกหรือบ่ออก
เออสิเบิ่งงัวเจ้าก่อนบ่ พอละซั่นนี่ให้มันย่างออกเองมันเลย
อะ
ใช้งัวเพิ่นน่ะ นี่งัวน้องเนย กระดิ่งแขนคอแก้ออก
นี่มีกะหรี่สิได้
มีหอซออันมุนซอบ่นะแนวมุนซอบ่นะสีเขียวๆทางหน้านั่นนะจ้า
น้องเนย บ่ ไปเบิ่งแกะ
ไป
อย่ามันเหยียบตีนแทง เดี๋ยวเอาไปจะขับ ไปเนาะ เออ
แม่ยายย่านงัวคนอื่นมาซนก็เลยผูกไว้อยู่นะ
เออโอ้ยอยู่ก็ได้ เดี๋ยว เออฮัดบ้าพี่ เออ
หาเลาะกินแถวนี้เด้อ
มึงอย่าไปไกลเด้อ
มึงจะไปไกลเด้อ
เออมาเพื่อนมาซ่าอยู่ใกล้บักอะไรกันนะ
อืม
ไป
บักแว่นนี่บ่
แวะหน่อยให้บอกแวะหน่อยเออ
บรรยากาศยามตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
ว่าบักคำสองโต
เป็ดสีครึมครึม เบิ่งก่อน น้องเนยว่ายังบ่ได้ขึ้น นอนเถียงนาเพิ่น คือว่า เขาเฮ็ดฮอดใจแล้ว คือว่ามื้อนั้นเราเห็นนั่น มาขนของขึ้นไปแล้วมื้อมากลกบ ไปก่อนก่อนพู้น เราก็สิถ่ายให้เบิ่งได้แต่ไกลๆนี่แหละเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เพราะว่าใกล้กะนะเขาเนาะ สิทธิ์ของเขา พี่น้องคอมเมนต์บอกว่า ไม่ บางคนก็บ่อยากเบิ่งเนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเข้าใจอยู่ เฮาเองก็อยากเห็นนำแหละเบิ่งคือขยายเบิ่งในกล่องเอาเด้อ แต่ว่าก็บ่เห็นคนดอก นี่ ยายน้องเนยน่ะขึ้นไปนอนแล้ว มุงแล้วเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่แอ้ม แอ้มนั่นเพิ่นยังบ่ทันแอ้ม เสื้อผ้าเพิ่นก็ตากยายๆอยู่แถวนั้นแหละ ทางนี้ เถียงนาทรงโมเดิร์น คันแม่นเฮ็ดอีหลีเฮ็ดนะก็แล้วแต่เฮิงแล้ว เพิ่นก็มีไก่เพิ่นคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าผักเพิ่นปลูกบ่ ซื้อในผักไปให้ยายน้องเนยปลูกด้วยเด้อเพิ่นว่า คันว่าเขาสิปลูกก็ยังมีอยู่ในผักหอมป้อมกับในผักชี ขยายเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง ซูมกล้องเบิ่งเนาะ คอกเฟืองเฮา น้องเนยเพิ่นขึ้นมาตอนเช้า ห่วย ถามดุบ่พาไปดอก อยากไปเล่นมักสไลเดอร์ สิไปอยู่บ่ซะ ไปว่าซะ
อยากไปอยู่นี่
มักเลยละ หมู่คนหลายเด้
ฮะ
คนหลายบ้านน้องแต้ก็ได้ บ้านน้ำมุง เขาบ้านน้องแต้ หมู่หลายดอก
มันบักสไลเดอร์นะ เอ้ย บักสไลเดอร์นะ อยู่บ้านห้วยปังมีบ่
นี่ ใช่ครับ
คันบ่มี คันเมื่อคืนยังได้ยินได้ ได้ยินบักสไลเดอร์อยู่บ้านแต่ ได้ยิน
เห็ดเฮาได้จักมื้อแล้วเนาะพี่น้อง อยากลุ้นอยู่ มีอันผู้ลูกค้าหั้นนะ ผู้ที่เขาเจ้าอันซื้อเห็ดในเจ้านั่นน่ะ เขาว่ามันบ่ออก ว้ายตายโลดว่าซั่น ของเฮานี่ <laughs> เขาคอมเมนต์หั้นนะพี่น้อง เขาว่ามันบ่ออก ของเฮาก็สิออกอยู่บ่ หรือบ่ออกเนาะวะ ย้านอยู่ ย้านบ่ออกอยู่พี่น้อง คันบ่ออกนี่ถือว่า ปิดไว้อยู่นี่เลย
บ่ได้ปิด
ปิดไว้โลด
มันว่ามันออกเลย
สวนผักค่ะ ย้านหำน้อยตื่น แม่น้ำเพิ่นว่า น้องเนยเพิ่นถาม
น้ำ
แม่น้ำไปหาไกลบ่ ไปหาขุนกบ ไกล แม่ย่าพาไปเรื่อยๆ จนฮอดนา บ่ได้กบ บ่ทอดเท่านี้ซะ ไป น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปเขียนหนังสือบัดนี้ นานเก็บไว้